ห้า ประโยชน์ของการดื่มน้ำในตอนเช้า สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพครับวันนี้นะครับผมก็มีความรู้ครับสาระดีๆครับมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีกแล้วครับผม ถ้าเราพูดถึงน้ำเปล่าครับทุกๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำเปล่ากินแล้วดี กินแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรารวมถึงอวัยวะต่างๆเมื่อเรากินน้ำเข้าไปนะครับเพื่อนๆแล้วนะครับถ้าเราครับยิ่งกินน้ำครับอย่างถูกวิธีกินน้ำอย่างถูกเวลาครับก็จะยิ่งครับส่งเสริมให้เรานะครับมีสุขภาพดีและแข็งแรงครับวันนี้ครับก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆว่าประโยชน์นะครับของการกินน้ำครับในตอนเช้าครับมีอะไรกันบ้างครับก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปฟังกันเลยครับอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับเพราะว่าความรู้ครับสาระดีๆครับจะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกๆคนเลยครับตามผมมาเลยว่าดื่มน้ำตอนเช้ามีประโยชน์อย่างไรครับเพื่อนๆ หนึ่ง ความจำดีและสุขภาพจิตดี สมองครับประกอบไปด้วยน้ำถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพื่อนๆแม้แต่ครับการขาดน้ำเพียงเล็กน้อยครับก็ส่งผลต่อการรับรู้ ของเรานะครับ มีงานวิจัยครับชี้ว่าน้ำส่งผลต่อการรับรู้แล้วก็มีแนวโน้มครับที่จะส่งผลต่อทางจิตของเราด้วยครับแม้จะไม่แน่ชัดแต่การศึกษาก็ชี้ว่าคนที่ดื่มน้ำตลอดทั้งวันครับจะรู้สึก ว่ามีสุขภาพจิตที่ดีนอกจากคนที่ขาดน้ำครับก็จะมีผลเสียต่อความจำและสมาธิสั้นมากกว่าปกติด้วยนะครับเพื่อนๆฉะนั้นครับถ้าอยากเริ่มต้นด้วยวันที่ดีครับเราก็ควรทานน้ำครับในทุกๆเช้าครับผมตื่นขึ้นมาเราก็ทานน้ำเลยครับเป็นสิ่งแรกเลยครับเพื่อนๆทุกคน สองครับอารมณ์ดีครับ เมื่อเราได้ทานน้ำครับ การดื่มน้ำครับในตอนเช้าครับ จะทำให้เราอารมณ์ดีนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผลวิจัยครับหากดื่มน้ำน้อยครับหรือปริมาณน้ำในร่างกายน้อยครับก็ จะ ทำให้รู้สึกกระหายน้ำพอเรารู้สึกกระหายน้ำครับก็จะทำให้เราไม่มีสมาธิความสงบลดลงครับแล้วก็อารมณ์ก็เสียได้ง่ายเห็นใครก็โมโหครับภาวะการขาดน้ำครับส่งผลเสียต่ออารมณ์ของเราด้วยถ้าอยากอารมณ์ดีครับผมให้เราดื่มน้ำในทุกๆเช้าแล้วก็ดื่มบ่อยๆครับเพื่อนอย่ารอให้หิวครับหรือว่ากระหายครับให้เราจิบบ่อยๆครับดีต่อ อารมณ์ของเราด้วยครับเพื่อนๆสามครับผิวดีครับเพื่อนๆใครอยากผิวพรรณดีครับต้องทานน้ำในทุกๆเช้าครับผิวประกอบด้วยน้ำราว สามสิบ น้ำในผิวครับจะช่วยให้ผิวของเราครับดูสุขภาพดีอวบอิ่มมีความยืดหยุ่นครับการดื่มน้ำครับจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นช่วยป้องกันริ้วรอยครับแล้วก็ช่วยลดรอยหมองคล้ำได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆเราควรดื่มน้ำตั้งแต่ตอนเช้าที่เราตื่นนอนขึ้นมาเลยครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะต้องไปเจอทั้งแดดฝุ่นเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ก่อนเป็นอันดับแรกคือการทานน้ำในตอนเช้าครับเพื่อนๆ สี่ ช่วยให้ร่างกายพร้อมครับที่สามารถทำทุกกิจกรรมต่างๆในวันนี้ครับเพื่อนๆการดื่มน้ำตั้งแต่เช้าครับจะช่วยเตรียมร่างกายให้พร้อมครับยิ่ง ในการทำกิจวัตรประจำวันครับอย่าลืมว่าน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายครับและอวัยวะต่างๆครับก็ต้องการใช้น้ำไตการดื่มน้ำก็จะช่วยให้ไตขับของเสียออกจากร่างกาย หัวใจและหลอดเลือดดื่มน้ำปริมาณที่ดีก็จะช่วยระบบการทำงานได้เต็มที่ครับข้อต่อต่างๆก็ทำงานไม่ติดขัดน้ำครับเป็นส่วนประกอบสำคัญที่อยู่ตามบริเวณข้อต่อของกระดูกของเราอีกด้วยการที่ดื่มน้ำครับก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดตามข้อได้ทำให้ส่วนต่างๆครับร่างกายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับเพื่อนๆอันดับที่ห้าครับดีท็อกซ์ลำไส้ครับที่เป็นสิ่งที่สำคัญ แก่ร่างกายของเราเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเหมือนการขับสารพิษนะครับ การดื่มน้ำตอนเช้าครับจะช่วยล้างสารพิษและสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ในร่างกายของเราออกไปครับได้อย่างง่ายดายและก็เป็นแบบธรรมชาติเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อเวลานอนครับร่างกายครับจะซ่อมแซมอวัยวะต่างๆและจะจะขับ สารพิษต่างๆครับออกมาทางเหงื่อทางปัสสาวะและรวมถึงอุจจาระที่เราตื่นนอนในตอนทุกๆเช้าครับเพื่อนๆและยิ่ง จะทำให้ระบบการขับถ่ายดีอีกด้วยครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับประโยชน์ของการทานน้ำใน ตอนเช้าครับเพราะว่ามันช่วยดูแลสุขภาพและช่วยดูแลอวัยวะต่างๆของเราครับส่วนตัวนะครับของผมตื่นนอนมาก็จะ น้ำเปล่าแล้วก็มะนาวหนึ่งลูกครับบีบผสมกันครับแล้วก็ทานในทุกๆเช้าครับช่วยเกี่ยวกับระบบการขับถ่ายแล้วก็พวกขับสารพิษต่างๆด้วยครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับตื่นนอนขึ้นมาครับให้กินน้ำในทุกๆเช้าครับเพราะว่ามันจะทำให้เรามีสุขภาพดีได้แบบง่ายๆครับเพื่อนๆทุกคนและคราวหน้าครับผมก็จะมาแบ่งปันความรู้สาระดีๆอีกในครั้งต่อไปครับเพื่อนๆทุกคน